รับสู่ระบบ POS ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการใช้งานหน้าใบสั่งขาย ใบสั่งขายอยู่ที่เซลล์ใบสั่งขาย ใบสั่งขายจะมีทั้งหมด 5 ส่วนหลักๆ ด้วยกันครับ ส่วนที่ 1 จะเป็นหัวข้อในใบสั่งขาย ลูกค้าที่ต้องการใบสั่งขาย วันที่สั่งขาย พนักงานที่ขาย ประเภทที่ขาย เครดิต ภาษี ประเภทภาษี ขายโดยใช้ข้อมูลไหน ส่วนตัวนี้สามารถนำข้อมูลเข้าจากใบสั่งซื้อ หรือใบเสนอราคาได้ หากมีเลขที่ใบเสนอราคาแล้ว สามารถนำเลขที่ใบเสนอราคามาใส่ หากมีการติ๊กถูก คือมีใบเสนอราคานั้นอยู่ในระบบ กด Insert Form ก็จะนำข้อมูลของใบเสนอราคามาใส่ที่ใบสั่งขายได้เลย ข้อมูลของใบเสนอราคา ก็จะถูกนำมาใส่ในข้อมูลใบสั่งขาย ทั้งการคิดแวต การแยกนอก แยกใน การขายโดยใช้ข้อมูลสาขาหรือข้อมูลบริษัท รวมถึงจำนวนการลด รวมถึงจำนวนของส่วนลด เลือกหัวข้อใบสั่งขายที่ต้องการ หากเลือกลูกค้าที่มีการตั้งค่าข้อมูลไว้อยู่ ก็จะถูกนำข้อมูลมาใส่ในหน้าใบสั่งขายได้เหมือนกัน เมื่อคลิกลูกค้า ลูกค้าจะมีพนักงานขาย มีวันเครดิต และก็มีส่วนลดที่ติดมาด้วย แต่ก็สามารถแก้ไขได้ ตรงนี้ก็จะมีการคิดภาษี หรือยกเว้นภาษี ประเภทแยกนอกหรือรวมใน เลือกสินค้าที่ต้องการ จำนวนสินค้า คำว่าฟรี หากมีการติ๊ก ราคาสินค้าจะเปลี่ยนเป็น 0 บาท ส่วนลด 1 ส่วนลด 2 ส่วนลดเงินสด สามารถกรอกได้เลย ระดับราคาสินค้า หากมีการคลิก จะเป็นการล็อกราคาสินค้าไว้ โดยจะให้ขายเป็นสินค้าราคา 1 ราคา 2 เท่านั้น โดยจะไม่สนใจที่วอลลุ่มและตามระดับลูกค้ากำหนดเองก็จะเหมือนระดับราคา แต่จะเป็นการกำหนดราคาเอง จะไม่สนใจระดับตามลูกค้า หรือราคาขาย หรือจำนวนวอลลุ่ม ส่วนที่ 3 เป็นการรวมยอดเงิน จำนวนเงินจะเป็นการรวมยอดเงินสุทธิ ส่วนลดโปรโมชั่น ส่วนลดเงินสด ส่วนลดท้ายบิล ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นเงิน ก็จะเป็นการคิดจำนวนเงินที่โดนหักส่วนลดหมดแล้ว VAT เมื่อมีการเลือกเป็นแบบคิดภาษี ก็จะถูกนำมาคำนวณ VAT ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้ที่ Data กำหนดค่าพื้นฐาน แล้วจะมีให้เลือกเป็นแยกนอกหรือรวมใน ส่วนต่อมาส่วนที่ 4 เป็นเครื่องมือในการใช้งาน เมื่อกดเพิ่มจะเป็นการเปิดหน้าสินค้าขึ้นมา สามารถเลือกสินค้าจากหน้านี้ไปใช้ในหน้าใบสั่งขายได้เลย เลือกสินค้าที่ต้องการ กดเลือก แล้วกดปิดหน้าต่าง สินค้าก็จะถูกนำมาใส่ในรายการเพิ่มสินค้าจัดชุด จะเป็นการเปิดหน้าสินค้าจัดชุดขึ้นมา เลือกรายการที่ต้องการ กดเลือก กดปิดหน้าต่าง สินค้าจัดชุดก็อยู่ในรายการใบสั่งขาย ปุ่มแก้ไข เลือกรายการที่ต้องการ กดแก้ไข จะเป็นการแก้ไขจำนวน ส่วนลด 1 ส่วนลด 2 ส่วนลดเงินสด ปุ่มลบจะเป็นการลบสินค้าออกจากรายการใบสั่งขาย ใช่ ปุ่มลบเลือกรายการที่ต้องการ เมื่อกดลบจะเป็นการลบรายการออกจากใบสั่งขาย ส่วนที่ 5 ย่อรายการสินค้าในเซต จะเป็นการแสดงสินค้าในเซต เลือกรายการสินค้าจากเซตที่ต้องการ ก็จะแสดงข้อมูลรายการสินค้าที่ถูกจัดในเซตนั้น Summary Unit จะเป็นการรวมจำนวนสินค้าทั้งหมด Summary Point จะเป็นการรวม Point จากการขายนี้ว่าลูกค้าจะได้กี่ Point กด Save เพื่อบันทึกข้อมูล กดใช่ เมื่อบันทึกข้อมูลสำเร็จ สามารถไปดูรายการใบสั่งขายได้ที่เซลล์ ดูใบสั่งขาย สำหรับคลิปวิดีโอการใช้งานหน้าใบสั่งขายก็ได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ